บทที่ห้า บนเรือ การที่ทัดดาวเล่าเรื่องที่ตนจะโดนโกงสมบัติให้ยอดฟัง และยอดเกิดรับอาสาจะช่วยเหลือนั้น หญิงสาวได้นำมาบอกนางเที่ยงเพื่อปรึกษาหารือความเห็น แต่แม่เที่ยงก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรดี นึกจะเล่าให้ทัดดาวทราบความจริงว่านายน้อยนั้นเป็นใคร เพื่อจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวในทางต่ำ เจ้าน้อยน่ะ ใครๆก็เชื่อถือได้ ในเรื่องที่ผู้หญิง แล้วเจ้าน้อยไม่เคยยุ่งด้วยเลย แต่ก็ไม่กล้าจะพูด กล้าจะบอก ไปไปมามาก็ต้องปรึกษานายบาง นี่พ่อบาง รู้เรื่องไหมล่ะว่า คุณเธอจะไปช่วยเจ้าหนูของฉัน สืบสวนเรื่องมรดกตกทอด ไม่รู้หรอกแม่เที่ยง ทำไมเรื่องมันเป็นมายังไงกัน นายบางถาม ก็เจ้าหนูที่มากับฉันน่ะพ่อบาง เขาเป็นลูกคนมีเงินนะ นางเพียงบอกนางเที่ยงบอก ฮะ เป็นลูกคนมีเงิน ทำไมเดินทางมากับแม่เที่ยงล่ะ จะว่าเป็นญาติกับแม่เที่ยงก็ไม่เคยเห็นนี่นะ บางสงสัย พ่อเขาเป็นเศรษฐีอยู่กรุงเทพ มีแม่เลี้ยง เวลานี้พ่อตายจะเข้าไปในบ้านก็ไม่ได้ ทั้งทั้งที่พ่อทำพินัยกรรมไว้ให้ นางเที่ยงเล่าอ้อมๆ อ้าว ทำไมล่ะ ก็แม่เลี้ยงน่ะสิ บอกว่าพ่อยกสมบัติให้น้องเลี้ยงหมด เขาไม่ยอมให้เข้าบ้าน เอ๊ะ เรื่องไม่ยอมให้เข้าบ้านนี่มันมีพิรุธนะ มันต้องมีอะไรที่กลัวเกรงกันอยู่แน่ๆทีเดียว ถึงไม่กล้าให้พ่อสุทัศน์เข้าไปเกี่ยวข้อง บางออกความเห็น นั่นน่ะสิ เรื่องถึงต้องลงมากรุงเทพนี่แหละ อืม แปลก แต่พ่อหนูนี่นะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่ เข้ามาจากไหนนะ นั่นแหละ พ่อบาง ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง แต่พ่อบางต้องสาบานมาก่อน ว่าจะปิดบังเป็นความลับยิ่ง อย่าพูดเป็นอันขาดทีเดียวนะ สาบานมาก่อน เที่ยงไม่ไว้ใจ ถึงกับต้องสาบานกัน แม่เที่ยงไว้ใจฉันเถอะนา โธ่ รักกันมาจนจะร่วมหอลงโลงอยู่แล้วนี่นา จะมาสงสัยอะไรกันอีกล่ะ ไม่อะไรหรอก มันจำเป็น เพราะไม่ใช่เรื่องของเราตรงๆ มันเกี่ยวแก่คนอื่นเขาด้วย ฮึม ไว้ใจเถอะนา บอกมาเถอะ สาบานมาก่อนสิ นางเที่ยงจะเอาสัญญาให้ได้ เอ้า สาบานให้ ฉันจะไม่ปริปากเล่าให้ใครรู้เป็นหู หูสองเป็นอันขาด บางยอมสาบาน นี่ รู้ไหมพ่อหนูที่มากับฉันน่ะ ไม่ใช่ผู้ชายหรอกนะพ่อบาง นางเที่ยงกระซิบ ฮะ อะไรนะ ว่าใหม่สิ บางตกใจและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง แกเป็นผู้หญิง คุณหนูแกเป็นเด็กผู้หญิง เที่ยงบอก ตายแล้ววะ บางอุทาน ตายทำไม นางเที่ยงชักในตาขวางขึ้นมาทันที ตายสิ ก็เมื่อเช้ามืดนั่น เจ้าน้อย อุ้มแบกมาลงเรือไงล่ะ จำไม่ได้เหรอ ตอนที่ถึงท่ารถ ท่าเรือที่จอดนั่นน่ะ ตาหนูน่ะ หลับสนิท เจ้าน้อยต้องอุ้มลงเรือ เออ จริงสินะ นึกออกแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ พ่อบาง นางเที่ยงจำได้ หึ ก็โดนเจ้าน้อยถูกตัวละสิ ไม่เป็นไรได้เหรอ อ๋อ คุณหนูแกไม่รู้ตัว แล้วเจ้าน้อยก็ไม่ได้เจตนาอะไร คงไม่เป็นอะไรหรอกนะ แกอย่าคิดอกุศลไปเลย เที่ยงแก้ ฮึม แต่ก็ต้องระวังนะ บางว่า ทำไม แกจะทำไมตาบาง แกคิดจะติด แกจะตุกติกละสิ นี่ ฉันบอกก่อนนะ ว่าอย่าบ้านะ เปล่า เปล่า ว่าจะระวังเจ้าน้อยของเรา ขนาดเป็นเด็กผู้ชายยังถูกใจ นั่งรถก็ต้องนั่งหน้าคู่ ยิ่งกว่านั้นนะบาง คุณหนูนี่แหละ อะไรแม่เที่ยงก็พูดให้จบสิ พูดค้างทำไมล่ะ บางชักสงสัย คุณหนูนี่น่ะ คือคนที่เจ้าใหญ่จะแต่งงานด้วยยังไงล่ะ ตายละ ตายสองหนสามหนเลย นายบางแทบจะกระโดดด้วยความตกใจ ทำไมล่ะพ่อบาง ก็เอ้ย โลกนะโลก ช่างกลมเหลือเกิน แล้วก็เล็กนิดเดียว ดูเถอะ อยู่ๆก็มาเจอกันจนได้ บางพูดแล้วก็หัวเราะกากๆอยู่คนเดียว เจอยังไง ฉันไม่เข้าใจ พ่อบาง พ่อบางพูดอะไร โลกกลมโลกเล็กนั่นน่ะ จะสอนวิชาภูมิศาสตร์ฉันหรือ นางเที่ยงถามงงๆ ชักโมโหนิดๆ ที่ขำอยู่คนเดียว คนอื่นไม่รู้ เปล่าเปล่า ฉันหมายความเพียงว่า เจ้าน้อยก็หนีพ่อหนีคุณแม่มานั่นเอง มาเจอกันเข้าอย่างได้สุดอย่างสุดประหลาด บางอธิบาย นี่แหละ เรื่องที่ฉันอยากจะปรึกษาพ่อบางล่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ เรื่องจะบอกคุณหนูทัดให้รู้ว่านายน้อยเป็นใครน่ะดีไหม ไม่ดีหรอกไม่ได้นะแม่เที่ยงไม่ได้ บางห้าม ทำไมถึงไม่ได้ นางเที่ยงตีหน้าโกรธเข้าหา เพราะว่าเดี๋ยวเกิดกลัวขึ้นมาจะหนีเตลิดเปิดเปิงไปไหนๆซะอีก หรือจะแอบกระซิบบอกเจ้าน้อยให้รู้ ไม่ได้อีกล่ะแม่เที่ยงโธ่แม่เที่ยงอันไม่รู้อะไรเจ้าน้อยน่ะเกลียดคนชื่อทัดดาวยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นให้รู้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเปิดเปิงไปอีกเหมือนกัน บางให้เหตุผล แหม หน้ากลมเหลือเกิน นางเที่ยงนั่งกอดเข่ากลุ้มใจ อ๋ออันนี้เขียนว่าหน้ากลุ้ม แหม หน้ากลุ้มเหลือเกิน นางเที่ยงลงนั่งกอดเข่ากลุ้มใจ นั่นน่ะสิ ฮะ ไอเราเป็นบ่าวล่ะมันตกที่นั่งกลุ้มอย่างนี้ล่ะเจ้านายนึกจะทำอะไรก็ทำเอาตามใจ เราก็ต้องวิ่งหัวหมุนไปอย่างนี้ บางลงนั่งกอดเข่าถอนใจใหญ่อยู่เคียงข้างคนรักต่อพักใหญ่จึงลุกไปหัวเรือ นายบางลุกไปนั่งหัวเรือแล้วแม่เที่ยงก็นั่งเรียงลำดับเหตุการณ์อยู่คนเดียว เมื่อเช้านั้นพอนายบางกับแกออกไปนั่งข้างหน้าเจ้าน้อยก็ทำให้เจ้าหนูนั่งหลับนก แล้วตนเองก็หลับไปพอถึงท่าเรือเจ้าน้อยตื่นไวแต่เจ้าหนูไม่ตื่น ตาหนูตาหนูตื่นเถอะถึงที่แล้ว แกรีบปลุกเพื่อให้หญิงสาวรู้ตัวเสีย ก่อนที่จะเผลอไผเป็นพิรุธให้เจ้าน้อยรู้ไปด้วย อย่าปลุกเลยแม่เที่ยงขนของลงเรือเถอะบางด้วยส่วนเจ้าหนูนี่เดี๋ยวจะแบกขึ้นบ่าไปเอง ชายหนุ่มกล่าวห้ามพลางโดดลงจากรถกวาดของที่เกะกะ กวาดของที่เกะกะทางอยู่ออกหมด จับรักแร้หนุ่มปลอม ได้ก็ยกขึ้นจากรถด้วยความแข็งแรงของแขนที่ล่ำสันลากถูลู่ถูกังแบกขึ้นบ่าอย่างไม่เกรงใจทัดดาวตกใจตื่นตอนนี้เอง อย่าใครปล่อย ไอ้หนูอย่าเอะอะสิจะแบกไปลงเรือ เจ้าน้อยตอบไม่ฟังเสียงการดิ้นรน เออปล่อยผมเถอะผมผมเดินได้ ทัดดาวบอกเสียงแหลมเพราะตกใจ พยายามดิ้นรนลงจากบ่าของชายหนุ่ม แต่ยอดขวัญหารู้ไม่ว่าหล่อนเป็นเด็กสาว ไม่เข้าใจว่าเป็นผู้ชาย ดังนั้นจึงฟาดก้นให้ผัวใหญ่ ทัดดาวเจ็บจนร้องไห้ แต่ไม่กล้าออกเสียงวีดวาย ด้วยกลัวเขาจะรู้ว่าตนเป็นเพศหญิง ดังนั้นเมื่อยอดขวัญวางตัวเด็กปลอมลง จึงเห็นน้ำตาไหลเป็นทาง ว้า นี่อะไรกัน เกิดอะไรถึงร้องไห้ ไอ้ฉันนี่มันทำคุณบูชาโทษงั้นเด้อ เขาประชดให้ ทัดดาวสะบัดหน้าไปทางอื่นเสียโดยพลัน จะเดินไปทางท้ายเรือ แต่โดนฉุดข้อมือให้ไปทางหัวเรือ หลีกทางให้นางเที่ยงและนายบางขนของ ทัดดาวใช้หลังมือข้างที่ว่าง ป้ายน้ำตาให้แห้ง มานี่ มานี่ก่อน มาพูดกันให้เข้าใจ นายสุทัศน์ ยอดขวัญพูดอย่างไว้อำนาจ ผมไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ โปรดปล่อย สุทัศน์หน้างอ มีสินา ยอดขวัญยึดมือทัดดาวไว้ ไม่ยอมให้สะบัดหลุดไปได้ เขาบีบไว้แน่น จนหญิงสาวเจ็บจนน้ำตาคลอ แต่ความมีทิฐิได้สอนให้เธออดกลั้นอย่างประหลาด ไม่ได้ร้องโอดโอยออกมาตามความรู้สึก เธอเฝ้าคิดข่มอยู่ในใจว่า ร่างกายไม่ใช่ของเรา ใครทำอะไรได้ก็ทำไป เราจะไม่เจ็บ ไม่ร้องไห้ กระพริบตาให้น้ำตาคืนเข้าที่ กัดริมฝีปากแน่น แก้มแดงจัดด้วยอารมณ์ร้าย นี่เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะทำไม เสียงถามพานเกเรเต็มที่ ท่าทางก็วางเขื่องไปด้วย เราน่ะทำท่าเหมือนไม่ใช่ผู้ชาย รู้ไหม ยอดขวัญว่า ช่วยไม่ได้ พ่อแม่ผมสอนให้ผมทำอย่างนี้แหละ เธอตอบเสียงห้วนๆ อ๋อ โยนความผิดไปให้พ่อแม่ ช่างดีจริงนะ เรื่องของผม อย่าให้มันมากไปหน่อยเลย ชักกวนประสาท ยอดขวัญว่า ขอประทานโทษ ผมขอตัวไปท้ายเรือ ทัดดาวจะเลี่ยงหนี แต่โดนจับข้อมือไว้ ไปไม่ได้ ต้องอยู่ที่นี่ เขาบังคับ คุณเป็นเจ้าของผมเหรอ เธอถามอย่างถือดี เปล่า แต่ฉันเป็นเจ้าของเรือนี่ ฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ฉันสามารถที่จะช่วยเราให้สำเร็จได้ในเรื่องค้นหาพินัยกรรม ยอดขวัญตอบ จะว่ายังไง ผมไม่ว่า แต่คุณไม่ต้องมาช่วยผม ผมช่วยตัวของผมเองได้ ขอบคุณสำหรับความเอื้อเฟื้อ เรายังไม่รู้หรอกว่า ฉันกับบ้านบุษยานั้นสนิทสนมกันมากแค่ไหน คุณน่ะเหรอคะ เอ้ย ฮะ ทัดดาวเกือบพลั้งเผลอออกมา ฉันนี่แหละ ฉันกับน้องชายคุณนายเดือนเป็นเพื่อนกัน ฉันสามารถจะเข้านอกออกในบ้านบุษยาได้อย่างสบาย แต่เราพนันกันก็ได้ เราน่ะไม่มีโอกาสเข้าไปในบ้านบุษยาเป็นเด็ดขาด บ้านนั้นเขาแน่นะ กฎเกณฑ์ของเขาน่ะ ห้ามเด็กวัยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเข้าบ้าน นอกจากญาติสนิทของเขา ถึงเราจะไปแบบคนใช้ก็ไม่สำเร็จ เอ้ย ทำไมคะ เอ้ย ฮะ เรานี่พูดยังไงชอบกล คะก็คะ ฮะก็ฮะ ทำไมปนกันชักจะเวียนหัว ยอดขวัญสงสัย เออ ฉัน ผม เคยอยู่กับพวกผู้หญิงมาตั้งแต่เล็ก ไม่ค่อยได้มีเพื่อนผู้ชายเลย ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เออ ฮะ เอาเถอะ ตานี้พูดตามสบายได้ จะเอาค่ะหรือครับก็เอาสักอย่าง อย่าปนกันจะดีมาก ขอบคุณ ทัดดาวพูดเฉยๆ เอาละ พูดเฉยๆก็ดีเหมือนกัน เมื่อกี้คุณน้อยว่าบ้านบุษยาเขาห้ามไม่ให้คนอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าบ้านเหรอฮะ เธอเริ่มถาม ใช่ ไม่ว่าจะเข้าไปเป็นคนใช้หรืออื่นใด แต่ถ้าไปกับฉัน รับรอง ตายจริง ทัดดาวเผลอตัวอุทานออกมา อุทานก็เหมือนผู้หญิงนะเรา เกิดมาผิดเพศเสียแล้วนะ เขาว่า ครับผม เออ อ้าว คนเก่ง ทำไมหน้าม้อยไปอีกล่ะ เออ ผม ผมเห็นจะต้องแย่แล้ว เพราะเข้าบ้านพ่อไม่ได้ ก็เก่งไปอีกสิ เขาหัวเราะเยาะ คุณ คุณน้อยช่วยผมด้วยนะฮะ ถ้าผม ถ้าไม่คุณไม่ช่วยผมแล้วก็ไม่มีทางสำเร็จได้เลย เพราะเราเข้าบ้านเขาไม่ได้ เด็กชายปลอมอ้อนวอน นะฮะ ทำไมไม่เก่งไปอีกล่ะ นะฮะ กรุณานะฮะ กรุณาก็ได้ แต่ว่าต้องขอโทษฉันเสียก่อน และยกให้ฉันเป็นเจ้าของเธอนะ ผมขอโทษฮะ แล้วก็ เออ ผมยกให้คุณคนหนึ่งที่จะตักเตือนผมได้ ผม ขี้โกงแล้วล่ะ ก็ตอนนั้นเราว่า ฉันไม่ใช่เจ้าเรา เราไม่เชื่อถืออะไรทั้งนั้นไงล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องพูดแก้ของเดิมให้ถูก แก้ยังไงฮะ ก็พูดถูกแล้ว อ้าว ก็บอกว่าคุณเป็นเจ้าของผมนะสิ ก็ได้ คุณเป็นเจ้าของผม เด็กสุทัศน์พูดสะบัดสะบัด พูดสะบัดอย่างนั้นไม่ได้ ต้องพูดดีๆ ไม่งั้นก็ไม่เป็นการประชดไปสิ ยอดขวัญสอน เออ คุณ คุณเป็นเจ้าของผม เธอพูดเสียงช้า ยืดยาดด้วยนิสัยหญิงที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ตลอดเวลาที่ได้โต้เถียงกันนั้น ไม่มีใครรู้หรอกว่าในใจของเด็กหนุ่มปลอม เต้นโครมครามเพียงใด เขาผู้นี้บังอาจแตะต้องตัวเธอ มิหนำซ้ำยังให้เธอปฏิญาณยกเขาให้เป็นเจ้าหัวใจเสียอีก เขาจะให้เธอเป็นทาสหัวใจเขาเช่นนั้นละสิ ทำไมเงียบไปล่ะ ยอดขวัญถามเมื่อเห็นเด็กหน้าหวานเงียบไป ก็ไม่ทราบจะพูดอะไร อ้าว งั้นก็มานอนต่อกันดีกว่ามะ ห้องนอนอยู่ทางนี้ เขาจูงมือเด็กรุ่นแก่บังคับไปห้อง ต่อจากห้องกระจกที่บังคับเครื่อง ห้องนั้นเป็นห้องนอนที่จัดไว้เรียบร้อยแล้ว นอน เขาบังคับ เออ ฉัน ผมจะไปหาแม่เที่ยงฮะ นอนก่อน เราน่ะกำลังหลับสนิท แล้วฉันไปทำให้ตื่นนี่ นอนเสียบนเตียง เดี๋ยวเรือก็ออกแล้ว อย่าดื้อ ฉันเป็นเจ้าเรานะ ทัดดาวกระแทกตัวนั่งบนพื้น หน้าเตียงนั้นอย่างขัดใจ บ่นกระปอดกระแปด เนื้อตัวออกสกปรก เปิดที่นอนหมด ผมนอนหน้าเตียงนี่แหละ ตามใจแก นอนให้ดีๆ ไม่นอนก็ ยอดขวัญล้มตัวลงนอน ชั่วศีรษะถึงหมอน เขาก็กลนคลอก หลับสนิทไปแล้ว ทิ้งให้ทัดดาวผู้ปลอมตัวเป็นนายสุทัศน์ นอนอีหลักอีเหลือชอบกล อยู่หน้าเตียง ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จะหนีออกไปนอนกับนางเที่ยง ก็จะเป็นพิรุธเปล่าๆ เรื่องทั้งหมดนี้ต้องโทษแม่เที่ยงทั้งสิ้น มีอย่างหรือแนะนำให้ปลอมตัวมาน่ะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ทำไมถึงต้องไปอาศัยคนอย่างนี้มาก็ไม่รู้ เป็นใครมาจากไหน พื้นเพอย่างไร จู่ๆก็มาจับตัวมาอุ้มเอาง่ายๆ และยังเป็นเจ้าหัวใจ ขู่เข็นอยู่ตลอดเวลา อยากร้องไห้ แต่ไม่กล้า นอนคิดไปคิดมา ก็ต้องหลับตาไปเพราะความง่วง นางเที่ยงนั้นก็ได้แต่ชำเลืองมองดูหางตาด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ดีไปกว่านั้น ยิ่งเห็นเจ้าหนุ่มฉุดมือหญิงสาวเข้าไปในห้องก็ยิ่งกลุ้มใจ แกพยายามเดินเมียงไปทางนั้น เมื่อเห็นประตูเปิดอยู่ก็ค่อยโล่งใจ พอเห็นว่าทัดดาวนอนหลับก็โล่งอก แกนั่งเฝ้าอยู่ริมประตูห้องนั้นเอง ไม่ไปไหน จนกระทั่งเสียงนายบางเรียกทางหัวเรือ จึงต้องออกไป เรียกทำไม พ่อบาง แกถามเสียงขุ่นด้วยไม่พอใจ เพราะตนกำลังจะเฝ้ายามอยู่ มา มาช่วยกันม้วนเชือกหน่อย เดี๋ยวจะได้ออกเรือ บางบอก เที่ยงทำตามคำขอร้อง ส่วนบางนั้นจัดแจงติดเครื่องเรือด้วยความชำนาญ ครู่ใหญ่เรือก็แล่นออกจากท่าได้ พ่อบาง พ่อบาง นางเที่ยงกระซิบ อะไรแม่เที่ยง จะว่ายังไงพ่อบาง เจ้าน้อยเอาตาหนูไปนอนในห้องนั่นแน่ โธ่ ฉันกลุ้มใจ แปลก คนปราณีลูกหลานกลับมานั่งกลุ้มใจใช้ได้เหรอแม่เที่ยง ฉันว่าแม่เที่ยงน่ะ ฉันว่าแม่เที่ยงนั่นแหละ ชักจะชอบกวนมากไปหน่อยแล้วล่ะ นางเที่ยงถอนใจใหญ่ พูดไม่ออกไปชั่วครู่ เป็นอะไรไปล่ะ นั่งกอดเข่าเจ้าจุกทำไม เราจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพกันแล้ว ควรจะดีใจสิ แม่เที่ยง แล้วเราก็น่ะ อาจจะได้แต่งงานกันก็ได้นะ คราวเนี้ยไม่ดีใจเหรอ บางถาม ดีใจน่ะ ดีใจละ แต่ว่า แต่อะไร เออ นี่ก็สายโขแล้ว ชักจะหิว แม่เที่ยงจัดการเรื่องข้าวปลานาเกลือให้ทีนะ เครื่องครัวอยู่ท้ายเรือแน่ ได้จ้ะ นางเที่ยงลุกไปหุงข้าวทางท้ายเรือ ใจคิดโน่นคิดนี่ไปร้อยแปด เออ ถ้าหากเรื่องมันแดงขึ้นมาว่า คุณหนูเป็นผู้หญิง จะว่ายังไงกัน คุณทัดดาว เธอจะเอาหน้าไว้ที่ไหน เป็นผู้หญิงยิงเรือ มาโดนผู้ชายถูกเนื้อต้องตัวอย่างนี้ น่าเกลียดเหลือเกิน ว่าไง แม่เที่ยงจะว่าไง นึกออกไหม เมื่อเช้านี้น่ะ ตามที่พ่อบางพูด ฉันนึกออกแล้ว ตอนที่เจ้าเธอ คุ้มคุณหนู อุ้มคุณหนู แบกบ่าลงเรือ ฉันกลุ้มอยู่ทั้งวัน เมื่อกี้แม่เที่ยงบอกว่าคุณหนูเป็นผู้หญิง ฉันว่าจะยุ่ง ก็นั่นน่ะสิพ่อบาง แล้วจะทำยังไงกันล่ะ ฉันน่ะว่าไม่ทำอะไรดีกว่า เฉยๆอย่างนี้แหละ พอรู้เข้าก็ขอโทษเจ้าเท่านั้น เพราะเพราะต้องการจะหนีให้พ้นด่านตรวจ ไม่นึกว่าจะต้องมาอยู่กับเจ้านานๆ แต่คุณหนูเป็นผู้หญิง ก็ผู้หญิงนะสิ ใครว่าเป็นผู้ชายเล่า ก็จะปล่อยให้ใกล้ชิดกันอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนา คุณแม่ คุณของแม่เที่ยงออกสวยปานนั้น เจ้าของฉันหรือก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ไหน จะอะไรไปบ้างก็ไม่เป็นไร เจ้าไม่ใช่คนเจ้าชู้หรือนักฉกฉวยโอกาส อืม เคราะห์ดีของคุณหนูที่พบคนดี จะบอกอะไรให้ เจ้าแสงคำน่ะ ร้องไห้ขี้มูกโป่ง จะไม่ให้เจ้าไปใต้ แต่เจ้าไม่ยอม เขารักกันก็คงไม่ปฏิเสธหรอก ก็ถ้าหากเราจะบอกเจ้าเสียว่าคุณหนูเป็นผู้หญิง เป็นใครไม่ดีเหรอ ไม่ดีแน่ บางตอบ ทำไมล่ะ มันจะได้สิ้นเรื่องกันเสียที ไม่ได้ไม่ได้ แม่เที่ยงไม่รู้หรอกว่าเจ้าน้อยแกเกลียดผู้หญิงคนที่ชื่อทัดดาวที่สุดในโลก ที่หนีออกมานี่ก็เพราะคุณทัดดาว ก็คุณทัดก็หนีออกมาเหมือนกันนี่นาพ่อบาง จะเถียงกันในแง่นั้นไม่ได้หรอก กลับจะโกรธกันมากขึ้นไปอีกที่ที่หนีมา ทิ้งให้พ่อต้องเสียชื่อเสียเกียรติยศอยู่ทางโน้นคนเดียว ว้า อย่างนี้สิ อย่างว่า อย่างเงี้ย แย่สิ พ่อบาง ก็จะทำยังไงล่ะ ไม่ใช่ตัวฉันนี่จ๊ะ เวรกรรมของคุณหนู แต่เจ้าน้อยเป็นคนดีนะ รู้ล่ะ แต่ผู้ชายน่ะ เชื่อไม่ได้นี่นา ฉันเชื่อได้ ฉันรับประกัน แม่เที่ยง อย่างพ่อบางน่ะ ฉันเชื่อ เพราะเคยรู้จักนิสัยใจคอกันนมนาน เอาเถอะ สำหรับเจ้าน้อย ฉันรับรองเอง ท่านคงไม่เกะกะคุณของแม่เที่ยงหรอก และ เออ ถ้าหากว่าจะเกิดเกะกะขึ้น ก็จะต้องกลัวอะไร เพราะว่าเจ้าคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณหนูก็รู้จักกัน จบบทที่ห้า